ค่ะพบกับช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ อ่าวันนี้นะคะ เตรียมตัวพาลูกสาว ไปฉีดยานะคะ ที่ศูนย์บ้านตะกลางนะคะเพราะว่าคุณหมอมานะคะ คุณหมอพาให้ไปฉีดยานะคะ ให้ไปฉีดยาที่ศูนย์คดบ้านตะกลางนะคะ วันนี้พาลูกสาว ไปทั้งสามนะคะ ไปทั้งสามแม่สามแม่ลูกนะคะ โอ้โหแย่งกันกินอะไรนะ <laughs> ผักอะไรตะหมู ผักแค่นะคะโอ้ยดูคุณยายโอ้ยเอาเอา <laughs> โอ้ย <laughs> อ่ะไปทางไหนเอาเมง วันนี้วันเมงวันนี้จะไปฉีดลดความซ่าของเมงนะคะ อ่ะพี่วันดีมาแล้วลูกแล้วไปเดินไปพร้อมกันเลยเมงรอพี่ด้วยเมง นู่นนะคะคนสวยอยู่ทางนู้นเตรียมตัวนะคะ วันนี้จะโดนกันคนละเข็มนะคะ เตรียมตัวออกเดินทางนะคะไปบ้านตะกลางศูนย์คด เตรียมตัวเดินทางไปฉีดวัคซีนนะคะจากคุณหมอ เอาเอาเอา เอาเอา เอ้ยโอ้ยโอ้ยพังนะคะพังแล้ว พังซะแล้วรั้วนะคะพังแล้ว โอ้ยเนาะช้างพังจริงๆนะคะ พังแม้กระทั่งรั้วเขานะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวกลับมาค่อยมาซ่อมให้เขานะคะ เดี๋ยวกลับมาค่อยมาซ่อมให้เขาอ้าวเมงเดี๋ยวพังอีกลูกป้าป้าตะมูป้า ป้าป้าเดี๋ยวหมอรออยู่นะนะนะป้าป้าป้า เดี๋ยวไปวักไปรับวัคซีนก่อนนะคะคนละเข็ม ก็เดี๋ยวก็จะเดินออกกำลังกายด้วยในตัวนะคะ คลายหนาว คลายหนาวไปในตัวเลยนะคะวันนี้ วันนี้เดินทางไกลนะคะเดินทางไกล เพื่อสุขภาพนะคะเพื่อสุขภาพ และมีภูมิคุ้มกันโรคนะคะ ก็ ไกลก็ต้องไปนะคะไกลแค่ไหนก็ไปนะคะ ไปรับวัคซีนนะคะไปรับวัคซีน ไปทั้งสามนะคะ ว่าจะรอพี่วันดีนะคะ <laughs> โอ้ยน่าน่าเรียบร้อยเรียบร้อยไหมตะมู <laughs> โอ้ยช้างพังจริงๆนะคะโอ้ยเหม่ง ช้างพังจริงๆนะคะ นั่นนั่นนั่นมาเห่าเลยค่ะ ดูความสนความโอ้ยโอ้ยดูมือหน่อยเนาะอ้าวอ้าวต้นกล้วย เดี๋ยวก็หายซ่าแล้วนะคะเพราะว่า ต้องเดินทางกิโลฮะตะหมู สามโลนะคะสามโลไปศูนย์คด คุณหมอลงกรอยู่ที่นั่นนะคะให้ช้าง ไปรวมตัวกันตรงนั้นนะคะจุดเดียว ไหนน้องวันดี
กลอยวันนี้ เดินตามเดียวลอง
เดินด้วยกันไปบื้อนะ
ทุกห้างนอน
เดินห่างๆกัน
เดี๋ยวให้
ฮะ
ให้ลุงมัน หยุดเต็มเต็มก่อน
โอ้
เฮ้ย
เอ้ย
สู้สิ
อ่าเดินทางไปแล้วนะคะ ไปรับวัคซีนนะคะเดินทางไปรับวัคซีนแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้เมงด้วยนะคะเมลิลี่น้องวันดีสุพรรณษานะคะจะพากันไปรับวัคซีนนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า เมง จะไปรับวัคซีนนะคะ เดินทางไปแล้วโอ้ยดูเหม่งนะคะสองข้างทาง โอ้ เจ๊ เจ๊เจ๊ เร็ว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  ค่ะก็มาถึงแล้วนะคะนี่นะคะพี่วันดีนะคะ คุณหมอก็จะฉีดวัคซีนให้แล้วนะคะ
เอาเออ เออเอาเอาเอา กาจี้กาจี้ลูกจุ๊บ
เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วพี่วันดี
วันดีพี่วันว่าวันอังคาร
พี่วันดีเสร็จแล้วโดนไปหนึ่งเข็มแล้ว
วันดีเราเกตกี่วันเนาะ
สุพรรษาค่ะ อ่าคิวต่อไปสุพรรษา
ทุกบนอาทิตย์หนึ่งทุกบนไหน
เรียบร้อยแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วคนสวยนิ่งมากเลยนะคะแต่ <laughs> รอดูคนนี้นะคะไม่รู้จะ
เป็นไงครับเป็นระเบียบเนาะ
เอาตัวต่อไปเอาตัวตัวแม่หรือลูกก่อน
เล็กตอนในมาแมงขีดบึก เดี๋ยวตอนแมงขีดบึก
<laughs> พี่วันดีโดนไปแล้วนะคะหนึ่งเข็มเรียบร้อยแล้วนิ่งมากเลยนะคะ นิ่งมากเลยพี่วันดีคนสวย นวดนะคะนวดที่บริเวณฉีด นวดบริเวณที่คุณหมอฉีดนะคะต้องนวด ให้ยาวิ่งนะคะ
ตัวโตโอ๊ต
ตัวไหนแม่
ตัวตัวโต
โตตัวโต เอา เอาละเอา
แม่โกนนะคะแม่โกน
เอา
แม่โกนนะคะ
เอา เอาเอาเอา
ไม่ต้องจับกันให้หมอ
เอา
อ่านิ่งๆแม่ลิลลี่นิ่งๆ
เอาเอาจะปัดซอยเด้อ
ลิลลี่
เอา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 
ลิลลี่
ลิลลี่นิ่งๆลิลลี่
มันเคยฉีดเปล่าวะเนี่ย
เคยค่ะ
ที่บ้านอาทิตย์ไงลุงเนี่ยเอาเอาเอาละเอาเอา
อ่าฮัลโหลกินกล้วยก่อน
เคยฉีดขาไหม
ไม่ค่อยเคย เอาเอา
อ้าว
เอาถึงตัวเล็กมันชนกันเนาะ ฉีดไม่ได้ต้องฉีดข้างหลังอย่างเดียวเอานั่งลงเออนั่งลงนั่งลง นั่งลงเออเออฉีดแป๊บเดียว นั่งลงลูกนั่งลง นั่งลง นั่งลง
กินเลยลุงไม่ต้องถูทัน
อ่า ให้ให้นอนลงนะคะ
เอาเลยคุณหมอรับเลย เอาดิเออ
เอา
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 เอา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  เอาเออเอา
เรียบร้อย ได้แล้วค่ะ เก่ง
อาจจะว่าไว้ไม่เราเรื่องเยอะ จับจับคนที่คุณ ไปเมื่อนี้
กล้วยตีหนึ่งเลยเนาะ ได้แล้วนะคะ พี่เมลี่จะ งอแงนิดหน่อยนะคะ เมลี่จะ เมลี่จะงง ชีดค่ะ สุพรรษาค่ะ ชื่อสุพรรษา
สุพรรษา
ค่ะ
กี่ปีแล้วเนี่ย
ปีแปดเดือนค่ะ
ปีแปดเดือน
ยี่สิบเดือน
จะสนดีนะ
จ้ะ สน
เสียงปั๊บปั๊บ เสียงเสียงปั๊บมองนี่ไหม เรียกอยู่บนโลก ปั๊บโต้โลทงโล เออก็มาคอไอ้เออยีน่า
ต่อไปก็คิว น้องสุพรรษานะคะ <laughs> เมลี่กับพี่วันดีเรียบร้อยแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วต่อไปก็เหลือคิว น้องสุพรรษานะ
เจมจะลอยเจมลอย
ไอ้จุมวยเอาปล้วยมาอีกอันไม่ไอ เนี่ย เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ นวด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 เลย เจ๊จะนวดเลยเว้ย
ท่านรวยไหม
โยนอะไรเลยอยู่บนไปโยนไปโยนมัน
อามเมงอ่ะ
ทุบทุบ ไม่ต้องตีแรงขนาดนั้นทุบจะธรรมดา
ทุบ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 
ไอ้หนอมมันมาคนแรกเอ้ยหนอมมึงมาเล่นตะโขนหน่อยดิใครมาก่อน
อุ้ย อามเลือดออกเลยไปเช็ดอีกไปทุบอีก ไปนวดนวดตรงขีดอีกน้องอาม เออเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ๊ อีเลยบ่ เรียบร้อยแล้ว
นายยากินเลย
เจวดุ้ง
บนโลกอันแล้ว
เออไปไป กลับบ้านแล้วนะคะเสร็จแล้ว
เจ๊กินหมดไปลูก
เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้ว
ครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณหมอกลับแล้วนะคะ แก๊งสามสาวกลับบ้านแล้วนะคะขอบคุณนะคะ
เอา
โอ้โอ้นี่โดนไป
นับเอออันนั้นเพื่อเต้นเอาเนื้อ
<laughs> กลับแล้วนะคะ
เราทุกทุกหัวว่าเต้าเต้าทุ่งใหญ่ตัว ไล่เดิน
กลับแล้วนะคะสามสาวโดนไปคนละเข็มนะคะเดินตัวตรงกลับบ้านไปเลยนะคะ ค่ะสำหรับ คลิปนี้แม่ควานโกขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ ไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ